นี่สวัสดีค่ะโกโก้ เจ้าตัวนี้เจ็บขานะคะ ไปไหนไม่ได้ แต่ไม่เจ็บหนักเหมือนพี่ สวัสดีโอริโอ เจ้าตัวนี้เจ้าสุดแสบค่ะ โอริโอแมวสุดแสบ ไหวพริบดีน่ารักสุดๆ เจ้าตัวนี้เป็นแมวช่างคุยช่างเจรจานะจ๊ะ วันนี้นางคงเหนื่อยนางก็เลยไม่คุยกับแม่ ส่วนตัวนี้แม่ถุงเงิน แม่ถุงเงินแมวจรตัวแรกของเราที่นำไปมาเลี้ยงนะคะ ที่ยังเลี้ยงอยู่คือลูกของนาง นางเป็นแมวที่เจียมเนื้อเจียมตัวน่ารักที่สุด ไม่โวยวาย ส่วนพี่เฮงแมวส้มเจ็บขานอนอยู่ในห้องนั้นนะคะ แอบไปนอนตัวเดียวค่ะ แม่ปิดบ้านล็อกบ้านไว้ไม่ให้ออกไปนะคะ เอาทรายแมวเอาอะไรไว้ในบ้าน ให้เขาทำธุระในบ้าน